สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้พบกับครูพึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 200 นะคะจำนวนนับไม่เกิน 200 ก่อนอื่น ลูกไปหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ เล่มสีม่วง แล้วก็เปิดไปที่หน้า 13 เปิดไปที่หน้า 13 เลย เห็นไหมคะ 1.3 จำนวนนับไม่เกิน 200 นะคะ จำนวนนับนอกจาก 1 2 3 4 5 ที่เรารู้จักแล้ว ก็ยังมีอะไรคะ 10 20 30 40 50 ใช่ไหมคะ จนถึง 100 เลย นอกเหนือจาก 100 แล้วก็ยังมี 101 102 ใช่ไหมคะ ไปจนถึง 110 120 130 ไปจนถึง 200 มาดูค่ะในหน้านี้ เขาถามว่าเก็บมะพร้าวได้ทั้งหมดกี่ผลนะคะ เด็กคนนี้เขาก็ตอบว่าเก็บมะพร้าวใส่รถแล้ว 100 ผลค่ะ หรือ 10 10 ผล 10 10 ผลตรงนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่ามะพร้าว 100 ผลบนรถเนี่ยนะคะ ถูกเก็บขึ้นไปแล้วเนี่ย มันเก็บไป 10 กองแล้ว กองละ 10 ผลนั่นเองนะคะ แต่ยังมีมะพร้าวกองละ 10 ผลอยู่อีก 10 กอง ดังนั้นนับต่อจาก 10 10 นับต่อจาก 10 10 ก็เป็นอะไรคะ 11 10 12 10 13 10 14 10 15 10 16 10 17 10 18 10 19 10 และ 20 10 เด็กคนนี้เขาก็บอกว่านับได้ 20 10 ค่ะ 20 10 เท่ากับเท่าไหร่ 20 10 ก็คือ 200 นั่นเอง 20 10 หมายความว่ายังไง หมายความว่ามะพร้าวกองละ 10 ผลทั้งหมด 20 กองใช่ไหมคะ ก็จะรวมเป็นมะพร้าวทั้งหมด 200 ผลนั่นเองนะคะ 20 10 เราเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ 200 แบบนี้นะลูก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย ตัวเลขไทยก็คือแบบนี้ นะคะ เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือก็คือสอง2ลอยลอยไม้โทร้อยนะคะ มาดูสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ นักเรียนเห็นกล่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี้ไหมลูก หนึ่งกล่องนี้นะคะหนึ่งกล่องนี้จะเท่ากับ1นะคะ เท่ากับ1หอนออึงอ1ไม้เอก1นะคะ เท่ากับ1เสร็จแล้วตั้งนี้เห็นไหมลูก ตั้งสูงสูงนี้ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมเรียงกันอยู่กี่อันลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียงกันอยู่10อัน เพราะฉะนั้นถ้าหนูเห็นตั้งยาวๆนี้ ก็คือเท่ากับอะไรคะ 10นะคะส อิ บ 10นะคะ ต่อมาแผ่นสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แผ่นสี่เหลี่ยมนี้ก็คือตั้ง 10 เรียงกันอยู่ 10 อันนะคะ เห็นไหมลูก เป็นตั้ง 10 เรียงกันอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะฉะนั้นแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเท่ากับอะไรคะ 100 100หอนออึงอ1ไม้เอก1รออยรอยไม้โทร้อยนะคะจำไว้นะ 1กล่องสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับ 1นะคะ ตั้งนี้คือสี่เหลี่ยมเรียงกัน10อันเท่ากับอะไรคะ10นะคะ ส่วนแผ่นนี้ก็คือตั้ง10ต่อกัน10อันเท่ากับ100นั่นเองนะคะ อันนี้ลูกจำคราวนี้เรารู้จักกล่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองกันไปแล้วใช่ไหมลูก ลูกเปิดหนังสือมาที่หน้า 14 นะคะ หน้า 14เรารู้จักกล่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองกันไปแล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูเราจะนับเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมนี้ยังไงนะ อันแรกนะคะ แถวแรกเห็นไหมลูก จำได้ไหมแผ่นนี้เท่ากับเท่าไหร่แผ่นสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ100นะคะ100กับอีก1ตั้ง ตั้งนี้เท่ากับ10ก็เป็นอะไรคะ100กับ10 100กับ10เราเรียกว่า 110 นะคะ 110 เราเขียนด้วยตัวเลขอาราบิกว่าอย่างนี้นะคะ เห็นไหมลูก มีเลข 1 2 ตัวแล้วก็เลข 0 อันนี้เราเรียกว่า 110 อ่ะ ตัวเลขไทยก็คือเลข 1 2 ตัวเหมือนกัน แล้วก็เลข 0 นะคะ ตัวหนังสือ 110 ตัวหนังสือก็คือหอนออืองอ1ไม่เอก1รออยรอยไม่โทร้อยสออีบอ10 110 นั่นเองนะคะ พอเข้าใจไหม คราวนี้มาดูข้อต่อไป อันต่อไปเห็นไหมคะ แผ่นนี้เท่ากับ 100 กับตั้ง 10 2 ตั้งเราเรียกว่าอะไรคะ 20 นะคะ ตั้ง 10 2 ตั้งนี้เราเรียกว่า 20 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ 100 กับ 20 100 กับ 20 ก็คือ 120 นั่นเอง 120 เขียนด้วยตัวเลขอาราบิกว่ายังไงคะ 120 ก็คือ 120 นะคะ ส่วนตัวเลขไทยก็เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 0 เหมือนกันนะคะ เป็นตัวเลขไทย ตัวหนังสือเราเขียนด้วยหอนออืองอ1ไม่เอก1รออยรอยไม่โทร้อยยออียีไม่เอกยี่สออีบอ10 ก็คือ 120 นั่นเองนะคะ ต่อมาอันต่อมาคืออะไรคะ 100 กับ 30 ใช่ไหมลูก ตั้ง 10 มีอยู่ 3 อันก็คือ 30 100 กับ 30 เราเรียกว่า 130 นะคะ 130 ตัวเลขอาราบิกนะคะก็คือ 130 นะคะ เลขไทยก็เหมือนกัน 130 นะคะ ส่วนตัวหนังสือก็คือหอนออึงอ1ไม่เอก1รออยรอยไม่โทร้อยสออามอ3สออีบอ10 130 นะคะ พอเข้าใจไหมต่อมา 100 ใช่ไหมคะ 100 กับตั้ง 10 อีกกี่ตั้งลูก 4 ตั้งเท่ากับ 40 100 กับ 40 เราเรียกว่า 140 นะคะ 140 ตัวเลขอาราบิกก็คือ 140 140 เลขไทยก็เหมือนกัน 140 เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวหนังสือก็คือหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งรออยรอยไม่โทร้อยสออีสีไม่เอกสี่สออิบอสิบ 110 นะคะ อันต่อมา 100 กับ 50 นะคะ เราเรียกว่า 150 150 ก็คือเลข 150 เลขอาราบิกนะคะ เลขไทยก็เหมือนกัน 150 นะคะ ส่วนตัวหนังสือก็คือหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งรออยรอยไม่โทร้อยหออาหาไม่โทห้าสออิบอสิบ 150 นั่นเองนะคะ อันสุดท้ายอันต่อมา 100 กับ 60 เห็นไหมคะ 100 กับ 60 เราเรียกว่า 160 160 เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกว่า 160 นะคะ เลขไทยก็เหมือนกัน 160 160 นะคะ ตัวหนังสือก็เหมือนเดิมลูกสะกดเลยหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งรออยรอยไม่โทร้อยหอกอหกสออิบอสิบ 110 นะคะ พอเข้าใจไหม ค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดหนังสือหน้า 15 นะคะ หน้า 15ดูต่อเลยนะคะ เห็นไหมลูก 100 กับ 70 ใช่ไหมคะ 70 ก็คือ 7 ตั้ง เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตั้ง 100 กับ 70 เราเรียกว่า 170 นะคะ ลูกไปดูตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ ตัวหนังสือลูกก็หัดสะกดเองนะคะ เดี๋ยวครูพึ่งจะไปไวหน่อยเนาะ ต่อมา 100 กับ 80 นะคะ ก็คือ 180 นะคะ ต่อไป 100 กับ 90 ก็เรียกว่าจำนวนอะไรคะ 190 นะคะ ก็คือจำนวน 190 นั่นเอง ต่อมาอันสุดท้าย 100 กับตั้ง 10 นี้กี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จับมันรวมกันซะเลยเป็น 100 กับ 100 100 กับ 100 เราเรียกว่า 200 นะคะ 100 กับ 100 ก็คือจำนวน 200 นั่นเองนะคะ ทีนี้ลูกเปิดหนังสือมาที่หน้า 16 นะคะ หน้า 16 เราจะมาลองดูซิ ข้อที่ 1 นะคะเดี๋ยวดูโจทย์นะคะ เขาบอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ดูซิเป็นจำนวนเท่าไหร่ ข้อที่ 1 ลองนับซิลูก ตั้งนี้เท่ากับอะไรคะ 100 ใช่ไหม 100 กับตั้ง 10 นี้เท่ากับ 1 2 3 4 5 50 100 กับ 50 เราเรียกว่าอะไรนะ ตัวเลขอาราบิก เราเรียกว่า 150 ใช่ไหมลูก ตัวเลขอาราบิกก็คือเลขอะไรคะ ลูกเขียนลงไปใต้ภาพได้เลยนะคะ 150 เขียนตัวเลขอาราบิกแล้วเขียนตัวเลขไทยด้วย 150 ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ
Not very good with people. If you don't start a conversation,
150 150 นะคะ มาดูทีนี้ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 100 เท่าไหร่คะ ลองนับซิมี 100 ละ 100 ตั้ง 10 2 ตั้งเป็นเท่าไหร่ อันนี้เท่ากับ 100 2 ตั้งนี้เท่ากับ 20
Not very good with people.
และ กล่องเล็กๆอีก
If you don't start a conversation,
1 2 3 4 5 6 7
have one. You won't have one. If you don't start a conversation,
อันนี้เท่ากับ 7 รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
conversation, have one.
127 ใช่ไหม 127 เขียนยังไง 127 เลขไทยด้วย 127 ตัวหนังสือ
Not very good with people.
หอนออึ งอ 1 ไม่เอก 1 รออยรอยไม่โทร้อย
If you don't start a conversation, If you don't start a conversation,
20
you won't have one. You won't have one. If you don't start a conversation,
7 127 มาดูข้อ 3
you won't have one. You won't have
ข้อ 3 เห็นไหมคะ ข้อ 3 เท่ากับเท่าไหร่ลองนับซิ 100 ใช่ไหมคะ อันนี้เท่ากับ 100 ตั้งนี้เท่า 1 2 3 4 5 6 6 10 กล่องเล็กอีกเท่าไหร่
Very good with people.
2 ข้อนี้ เท่ากับ
You don't start a conversation.
เท่าไหร่ลูก 162 นะคะ เลขไทย 162 ตัวหนังสือ ครูเพิ่งเขียนข้างล่างแล้วกันเนาะ ตัวหนังสือ 1 0 6 10
Not very good with people. You don't start a conversation, you won't have
2 ต่อมาข้อ 4 ข้อ 4 เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ แผ่นนี้คือ 100 ใช่ไหมลูก กับกล่องเล็กอีก 1 2 3 4 5 100 กับ 5 เราเรียกว่าอะไรคะ 100 กับ 5 เราเรียกว่า 105 105 ก็คือ 1 0 5 นะคะ 105 นะ คะ
Start a conversation,
1 0
you won't have one. You won't have one.
5 ตัวหนังสือ
Conversation,
1
conversation,
0
You won't have one.
5 ลูกเขียนนับแล้วก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ลูกพอเข้าใจแล้วเนาะจำนวนนับไม่เกิน 200 ทีนี้ลูกหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้า 7 เปิดหน้า 7 เลย หน้า 7 เห็นไหมคะ
You don't start a
แบบฝึกหัดที่ 1.3 จำนวนนับไม่เกิน 200 นะคะ
start a conversation,
ให้ลูกทำในหน้านี้
you won't
นะคะ เห็นไหมมันมีอยู่ 5 ข้อ ทำทั้ง 5 ข้อเลย มาข้อ 1 เดี๋ยวเราจะลองทำพร้อมกัน ดูโจทย์ก่อน โจทย์เขาบอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนนะคะ
You don't start a conversation.
ข้อที่ 1 ลองนับสิลูก ข้อ 1 ลองนับสิคะ อันนี้เท่าไหร่ 100 ใช่ไหม ตัวนี้เท่ากับ 100 ตั้ง 10 2 ตั้งคือ 20 แล้วก็อันละ 1 อีก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เพราะฉะนั้นข้อนี้คือจำนวนอะไรคะจำนวน 128เขียนเลขอาราบิกลงในช่องนี้นะคะ เลขไทยก็ 128แบบนี้นะคะทีนี้ลองมาดูข้อ 2 ข้อ 3 ทำเองนะ ดูข้อ 4 ซิข้อ 4ข้อ 4 คือจำนวนอะไรคะ แผ่นนี้ 100 ใช่ไหมคะ กับ 2 100 กับ 2 เราเรียกว่า 102 เห็นไหมคะ 102แบบนี้นะคะ ข้อ 5 ทำเองนะคะทำทั้งหน้าเลยเนาะต่อมาดูหน้า 8 หน้า 8 นะคะลูกหน้า 8 หน้า 8 ข้อที่ 2 เขาบอกว่า เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะมันจะมีทั้งหมด 4 ข้อดูข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 คือจำนวนอะไรคะ 100 กับ 10 100 กับ 10 คือ 110 นั่นเองนะคะ ตัวเลขไทยก็ 110 ตัวหนังสือหอนออืงอ1ไม่เอก1รออยรอยไม่โทร้อย
If you don't start
สออีบอ10 110 นะคะข้อ 2 ข้อ 3 ทำเองไหนดูข้อ 4ซิข้อ 4 ลองนับสิลูก อันนี้เท่ากับ 100 ใช่ไหมคะ ตั้ง 10 นี้มีอยู่ 5 ตั้งก็คือ 50แล้วก็กล่องเล็กอีก 2 เป็นเท่าไหร่จำนวนอะไรคะ
If you don't start a
152 นะคะ เลขไทย 152 ตัวหนังสือ 152 นะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านในวันนี้ก็คือหน้า 7 และหน้า 8 2 หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่วัน สวัสดีค่ะ